พี่น้องขาแก้หนาวพี่น้องโอ้ยฝนตกจ่อยพี่น้อง ฝนตกบ่ได้ไปกินข้างนอก กับข้าว <laughs> ข้าวเหนียวร้อนแซ่บเลยพี่น้อง ได้กินโดนหลักเนื้อติดมันแบบ เอามาทำน้ำตกหรือลาบนี่แซ่บจ้ะ มาก่อนสวัสดีก่อน ไม่เห็นหน้าหนูเอามาหนึ่งสองสาม
สาม
สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล
คุณเซฟลาวิเนีย
กินกับอะไรคะ
กินกับไก่
กินกับไก่
กินกับข้าวเหนียว เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง <laughs> ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ กล่องสาวเดือน <laughs> เขาสองคนมาได้พี่น้อง มาบ้านพี่น้องวันนี้สาวเดือน ได้ลาบเนื้อค่ะพี่น้อง ลาบแบบ เนื้อแบบว่าเฮาไปอันย่างแบบว่าสุกไหมจ๊ะ เคยเห็นหยังก่อนพี่น้อง น้ำตกเนื้อลาบเนื้อ ว่าไปเนาะพี่น้อง <laughs> หยังอยากเอิ้นหยังก็เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนื้อติดมันค่ะได้มาก็เลยคิดอยากตอนแรกว่าสิกินดิบมันบ่เป็นตากินมันแล้วก็เจ้าก็ใส่แพ็คไว้มันเลยเป็น แข็งโต ก็เลยเอามาทำน้ำตกแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง แก้คาวคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะแก้หนาวพี่น้องโอ้ยฝนตกจ่อยพี่น้อง ฝนตกบ่ได้ไปกินข้างนอก กับข้าว <laughs> ข้าวเหนียวร้อน แซ่บเลยพี่น้อง ได้กินโดนหลักเนื้อติดมันแบบ เอามาทำน้ำตกหรือลาบนี่แซ่บจ้ะ น้อยกินข้าวกับไก่ ชอบ คลั่งบะเขือ ยำเบอร์จ้ะ <laughs> ลืม วันนี้คุณน้อยหยุด ไปโรงเรียนอ่ะจ้ะ เปิดเทอมวันจันทร์ วันนี้วันพุธวันพุธฝรั่งหยุดเลยจ้ะโรงเรียน ผัก กวางตุ้ง ผักกาดสนิมผักกาดหินฝรั่งขมๆจังเลย เป็นผักกาดหินฝรั่ง ผักชี ถั่ว มะระ กระเจี๊ยบ เขือ
ชิดมือ
เขาบอก แม่บอกกระดาษฮะ มาใหม่พี่น้องคอยไปเอากระดาษให้ลูก มาค่ะโอ้ยตก นี่เป็นข้าวอุ่น เขามาใหม่ก็มีอยู่ค่ะให้ลูกสาว <laughs> รีบเขาก็มาง่ายเลยพี่น้องอ่ะ ค่อยแซ่บไหมพี่น้อง ลาบตอนหนึ่งตอนใหญ่ๆนะคะ มาละ แช่แข็ง กัดอะไรลูก เบบีอยู่หั่นน่ะ มันจะกิน <laughs> ข้าวหน่อยก็บ่อิ่มแต่ลูก กัดเอาเลยลูก จับ แม่แกะให้ไหม เดี๋ยว แม่เหรอ ไก่ใหม่ๆมันแซ่บวะ ไปอบ ลูกละ กัดเลยคำใหญ่เลย ข้าวเย็นแล้วฮะ เอาลูกอ่ะข้าวมันร้อนอ่ะ ข้าวเย็นไหมแม่แข็งแล้วข้าวมันร้อนไหม มันเป็นน้ำเลี้ยงลูกเป็นน้ำเดี๋ยวพี่น้อง กัด อันนี้เลย อุ้ย ข่อยยังไม่อยากโซ่แต่พี่น้อง คนหน่อยไปเลยขอบกล่อง <laughs> ยังแซงกันเนี่ย น้ำผักซี ข้างหลังนี่เป็นไฟ เตาไฟ อุ่น อากาศเย็นนะคะ หิมะเริ่มมาแล้วพี่น้อง ป้าเฮ็ดบ่ได้ไปหรอกจ้ะหนาว บ่ออกแล้วหนาวแล้ว มันมีหรอฮะ อาจจะมีแต่บ่หลายหรอกค่ะ คำเขาใหญ่ๆ ลูกอีสานนั่นเสียจ้ะ คำใหญ่ๆอิ่มไวจ้ะ <laughs> เฝ้าอย่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือยังเขาเจ้าว่าจ้ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ถึงนางจะดำแต่ก็อร่อย นี่อย่างเลย เอ็นไก่ อย่างน้ำฮ้อนแล้วมาลาบแซ่บไปหน่อย มักซอสตัวหน่อย เพื่อนมักเนาะ เพื่อนมักกินดิบ
ไม่เห็น
<laughs> คือบ่เห็นเราเนี่ยนะเรียกมาหาแม่จ้ะ เห็น
J'ai envie de faire pipi.
มันกล่องมันแคบ เห็นไป เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้วเนี่ย มันหนาอย่างนี้ที่ไหน ก็เห็นจักเสียแล้ว กล้องไปหาหลังนี้มันนะ มาพี่น้อง คำเขา เนื้อมันบ่อันคือบ้านเฮาดอกพี่น้อง บ่ได้กินคาวจักเม็ด เนื้อบ้านเฮามันสิคาวแซ่บ ติดมันก็โดนๆเห็น มันแซ่บมาก คนน้อยมักกินไก่กับข้าวเหนียว อันนี้เป็นคนฮู้ผู้ดี บ่ดื้อ <laughs> ใช่ไหม มันน่ะมาเจาะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ พอคุกคิก <laughs> ส้มดีขนาด ก้อยใส่บักนาว แม่สิฮะ ไก่ใหม่ๆมันอบอร่อย มาลูก ช่างมันทิ้งไปเลย ทิ้งนี่แหละ แม่ก็ทิ้งมันก่อน มัน ชอบ เบิ่งการ์ตูนค่ะ เวลาเบิ่งการ์ตูนบ่ลูก คนน้อยช่วงนี้ไปโรงเรียน
เดี๋ยวมั่งไปโรงเรียน
เบอ พรุ่งนี้สินะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียน ใช่ไหม ก็สิย่างลวกจิ้ม มีเตาพี่น้องเอ้ย อบอย่างเดียว ต้องไปย่างข้างนอก <laughs> บรรยากาศก็บ่เป็นใจ <laughs> มันกับแกล้มนะเนี่ย มันวันหยุด ย่างจุแก้วเพีย มันขมเนาะพี่น้อง เนื้อวะ มันหอม กินได้หลายคนจ้ะ ร้องเพลงการ์ตูน
ฉันไม่อยู่มา
คำนี้ไปแล้วพี่น้อง คลิปผลงานแล้ว กินเบิดเลยจ้ะ เอาละพี่น้องจ๋า นั่งเล็มนั่งเทะนั่งเทีย จนเบิดละพี่น้องเอ้ย เสียดายของเนาะพี่น้อง ไว้สิไปถิ่ม กินบ่เบิดก็เก็บไว้แน่ ก็วันหลังก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าไปถิ่มไปโถกับข้าวกับน้ำ ไปกินคาบต่อไปค่ะ ใส่ตู้ไว้ <coughs> ผักซุมนี้ก็ไปใส่ตู้ไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย คนน้อยยังไม่อิ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่สาวเดือนอิ่มแล้ว เราเบิ่งการ์ตูนไปนำไม่ทราบ เอาละพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยเด้อจ้าเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพิ่นได้ไหมล่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบายเพิ่นเด้อ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เอาคือบ่ยกมือ